เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้เราจะต้องเจอเพื่อเป็นบทพิสูจน์หัวใจของพวกเรานี่แหละ ชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยมีอะไรที่ช่วยได้ก็ต้องช่วยกันนะคุณผู้ชมเท่าที่เรามีความสามารถเราก็ช่วยกันไปเพราะวันหนึ่งเราต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์เราแบกอะไรไปไม่ได้แต่สิ่งที่เราได้ช่วยคนน่ะจะเป็นผลบุญที่จะสะสมเอาไว้เป็นเสบียงในโลกหน้าจะเป็นอารัมบาซักที่กว้างขวางหรือเปล่าก็จากอามานต่างๆเหล่านี้ที่เราได้ปฏิบัตินี่แหละดังนั้นผมและท่านน่ะต่างก็ยังคงมีความอ่อนแอในบางเรื่องที่ไม่เหมือนกันเราก็จะพยุงใจของเรานะแล้วก็ขอดุอาแล้วก็พยายามปรับให้เข้มแข็งในส่วนที่เป็นจุดอ่อนอันไหนที่ดีอยู่แล้วก็คงรักษาเอาไว้ตรงไหนที่ยังอ่อนแอก็พัฒนากันไปนี่คือหน้าที่ของเราครับไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบเหมือนท่านนบีอย่างแน่นอนดังนั้นด้วยความที่เป็นคนธรรมดาเนี่ยบางบางเวลาอีหม่านเราก็อ่อนแอบางเวลาอีหม่านเราก็รู้สึกขึ้นในลำดับที่เรารู้สึกพึงใจพอใจแต่ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ต้องประคองตัวเองเวลารู้สึกว่าตนเองเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักเนี่ยก็อย่าเลยเถิดถึงขนาดไปมองคนอื่นด้วยความด้อยค่าเวลาที่ตัวเราเองอีหม่านรู้สึกอ่อนแอก็อย่าไปดูถูกตัวเองจนคิดว่าตนเองไม่สามารถกลับมาในจุดที่เสถียรได้ก็ต้องพยายามรำลึกถึงอัลลอฮ์น้อยเกินไปก็กลับมารำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากขึ้นมันมีสิ่งที่เราต้องปรับต้องพัฒนาต้องพยายามเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้เราจะต้องเจอเพื่อเป็นบทพิสูจน์หัวใจของพวกเรานี่แหละ